MengChou Football วันนี้ขอเสนอตอน ประวัติสารัช อยู่เย็น มีแฟนฟุตบอลท่านหนึ่งคอมเมนต์มาใต้คลิปของ MengChou Football ว่า อยากจะรู้จักกับประวัติสารัช อยู่เย็น วันนี้ MengChou Football ได้จัดให้แล้วนะครับ แล้วก็แฟนๆอย่าลืม Subscribe และติดตามที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ MengChou Football นำเสนอคลิปดีๆมาอีกนะครับ เรามาทำความรู้จักกับสารัช อยู่เย็นกันเลย สารัช อยู่เย็นชื่อเล่นชื่อว่าตัง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่จังหวัดปัตตานี เริ่มเข้าเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลเจริญพงศ์ที่จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนที่เขาจะย้ายไปที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ ในระดับชั้นประถมศึกษา จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา และศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนี่เอง ก่อนที่จะศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สารัชเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ โดยเล่นเพื่อความสนุกสนานกับพ่อและเพื่อนๆเพียงเท่านั้น และได้ตามคุณพ่อไปดูฟุตบอลบ่อยครั้งจนทำให้เขาเริ่มฝึกซ้อมและเริ่มรักมันอย่างจริงจังเมื่อตอนอายุ สิบ ขวบ ขณะนั้นเองเขาเรียนอยู่แค่ชั้นป ห้า ที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ โดยมีมาสเตอร์นฤพลมาสมงคล เป็นโค้ชคนแรกของสารัช อยู่เย็น เส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขานั้นเริ่มต้นในขณะที่เขาเรียนชั้นม หก ช่วงใกล้ที่จะเรียนจบ ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรฟุตบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งตอนนั้นเงินเดือนที่เขาได้รับครั้งแรกในฐานะนักเตะอาชีพก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่เป็นเด็กเยาวชนของสโมสรเมืองทองนั้น เขาได้ถูกคาดหวังจากสตาฟโค้ชอย่างมากมาย ที่หวังว่าจะให้เขาเป็นกำลังหลักของสโมสร ภายใต้ผู้จัดการทีมคุณเป้รณฤทธิ์ซื่อวาจานั่นเอง แต่ด้วยเหตุผลนี้ทำให้สโมสร เอส ซี จี เมืองทอง กับส่งตัวเขาไปเก็บประสบการณ์ต่างๆ อาทิเช่น เอฟ ซี ภูเก็ตนครราชสีมามาสด้า และในที่สุดเขาก็กลับมาเป็นตัวหลักให้กับสโมสรที่เขาเกิดและเติบโตได้อย่างดีเยี่ยม ในนามทีมชาติสารัชได้ติดทีมชาติไทยในชุดเยาวชนทุกชุดไม่ว่าจะเป็นชุดเริ่มตั้งแต่ สิบสอง ปีก้าวเข้าสู่อายุ สิบเก้า สารัชก็ติดทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ที่ประเทศอินโดนีเซีย ในขณะที่ถูกยืมตัวไปเล่นในสโมสรต่างจังหวัด เช่นจังหวัดภูเก็ต โดยมีคุณประพงษ์โทษทีครับ โดยมีคุณประผลพงพาณิชย์เป็นผู้ควบคุมและฝึกสอนในทีมในขณะนั้น เขามีผลงานในนามทีมชาติไทยตลอดจนเรื่อยมาจนปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม ก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลแม่โขงคัพแต่สารัชก็ไม่มีชื่อในนามทีมชาติไทยในชุดซีเกม สองพันสิบสาม ที่ประเทศเมียนมาแต่สารัชก็ได้สร้างผลงานไว้กับสโมสรฟุตบอลนครราชสีมา เอฟ ซี ได้อย่างยอดเยี่ยมจนเป็นที่รักใคร่ของแฟนบอลของชาวโคราชในตอนนั้นในปีต่อมาในปี สองพันสิบสี่ สารัชเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เมืองอินชอน ในประเทศเกาหลีใต้หลังจากมีผลงานดีกับสโมสรที่เขาย้ายกลับมาที่เดิมนั่นก็คือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด จนเกียรติศักดิ์เสนาเมืองพูดออกสื่อว่าเขาไม่สามารถที่จะขาดสารัชอยู่เย็นในแดนกลางได้เลยแม้แต่นัดเดียวนี่ซึ่งทำให้เห็นว่าสารัชอยู่เย็นเป็นกองกลางที่ทีมชาติไทยขาดไม่ได้เลยการเดินทางบนถนนลูกหนังของสารัชแม้ว่าจะดังเป็นพลุแตกมาจนถึงทุกวันนี้แต่เขาก็ต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักได้ฉายแววการเป็นนักเตะตอนอายุเจ็ดขวบเริ่มซึมซับกับกีฬาฟุตบอลได้ตามคุณพ่อไปดูฟุตบอลบ่อยครั้งจนได้ทำให้เขาได้ประทับใจเจ้าตังสารัชอยู่เย็นไม่เคยทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยผิดหวังทั้งในการ ประพฤติดีเป็นนักเตะที่มีความประพฤติดีไม่เล่นนอกเกมและยังเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วประเทศทั้งมีหน้าตาที่หล่อเหลา และความสามารถของสารัชอยู่เย็นทำให้ ชาวไทยได้ประจักษ์เลยว่าเขาคือของจริง เกียรติประวัติที่เขาเคยสร้างมาทำให้ทุกคนรู้ดีว่ากองกลางของทีมชาติไทยคนนี้ขาดไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวเขาเป็นคนเดียวที่สื่อของเกาหลีใต้บอกว่าสามารถไปเล่นในเคลีกของเกาหลีใต้ได้อย่างไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนี่คือสโมสรที่เกาหลีใต้ครั้งหนึ่งก็เคยอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นเดียวกันส่วนในหัวใจของเขาสารัชอยู่เย็นสารัชเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วเขาก็มีแฟนแล้วนอกจากนี้แฟนของเขายังหน้าตาดีไม่แพ้เจ้าตัว นอกจากจะมีความหล่อหน้าตาที่ตี๋สามารถดึงดูดใจแฟนๆฟุตบอลชาวไทยที่เป็นผู้หญิงได้อย่างมากมาย หน้าตาของเขาละม้ายคล้ายคลึงกับนักแสดงอย่างโทนี่รากแกน ที่บวกกับบุคลิกนิ่มๆสุขุมลุ่มลึกทำให้เจ้าตังมีแฟนคลับสาวๆตามกรี๊ด อย่างไม่น้อยหน้าเพื่อนๆในทีมคนอื่นๆเลยทีเดียว แต่ก็น่าเสียดายที่เจ้าตัวมีแฟนแล้ว และก็ไม่เคยปิดบังหรือปกปิดอะไรแถมเจ้าตัวยังขยันอัพรูปแฟนสาวขึ้นอินสตาแกรมของเขานั่นก็คือตังสารัช at score หกซึ่งมันทำให้คนทั้งประเทศรู้ดีว่าเขา เป็นนักเตะที่มีวินัยดีและก็ไม่เคยปิดบังเรื่องชีวิตของตัวเอง การแจ้งเกิดของเขานั้นมันเป็นระดับขั้นตอนและเป็นไปอย่างยากลำบากที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอล ระดับท็อปของประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ แฟนๆก็รู้ดีว่า สารัช อยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทย ซึ่งเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศ เรามาดูผลงานของสารัช อยู่เย็นกับวงการฟุตบอลของเขา ในระดับทีมชาติไทย สารัช อยู่เย็นเคยคว้าแชมป์ซีเกมในปี สองพันสิบเอ็ด ครั้งที่ ยี่สิบหก ณ ประเทศอินโดนีเซีย และในปี สองพันสิบสาม เขาชนะเลิศแม่โขงคัพที่ประเทศกัมพูชา ในปี สองพันสิบสี่ ได้อันดับ สี่ การแข่งขันฟุตบอลในเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเอ็ด ณ เมืองอินชอนในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งในขณะนั้น สารัช อยู่เย็นโดนสื่อเกาหลีใต้ประโคมว่าเป็นนักฟุตบอลไทยคนเดียวที่สามารถไปค้าแข้งที่ประเทศเกาหลีใต้ได้ แต่สารัช อยู่เย็นเลือกที่จะอยู่กับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด สโมสรที่ปลุกปั้นเขา และในปี สองพันสิบสี่ เขาก็ชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ในปี สองพันสิบห้า ก็ชนะเลิศ ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ ประเทศสิงคโปร์อีกครั้ง ส่วน ในระดับสโมสรนั้นเขาเริ่มต้นที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เขาอยู่กับสโมสรจังหวัดภูเก็ตในสัญญายืมตัว และปี สองพันสิบสอง เขากลับมาอย่างสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด หลังจากนั้นปี สองพันสิบสาม สโมสร ฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็ทำการยืมตัวเขาไปอีกครั้ง ซึ่ง ตอนที่เขาไปอยู่นครราชสีมามาสด้า เขาก็เป็นขวัญใจและเป็นคนที่แฟนฟุตบอลโคราชรักเขาอย่างมากมาย ซึ่งอยากจะซื้อขาดจากเมืองทอง แต่เมืองทองไม่ยอมขาย เมืองทองปล่อยสารัช อยู่เย็นไปเก็บเลเวล หลังจากนั้น ในปี สองพันสิบสี่ สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ก็ดึงกลับตัวมาเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ และเขาก็สามารถ พา เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด คว้าแชมป์ Thailand พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แต่ตอนนี้สารัช อยู่เย็นโดน คู่แข่งของทีมสุโขทัย เอฟ ซี เสียบสกัดอย่างรุนแรงทำให้เกิดข้อเท้าหัก จนต้องพักราวถึง หก เดือน มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจ แต่ในเกมกีฬาก็ต้องมีการกระทบกระทั่ง มันเป็นวิถีของฟุตบอล แต่ไม่นานนักสารัช อยู่เย็นเขาจะกลับมาเป็นขวัญใจคนเดิมของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และทีมชาติไทยอีกครั้ง เราเป็นกำลังใจให้สารัช อยู่เย็น และสวดมนต์ภาวนาให้เขากลับมาเร็วๆ ซึ่งในคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่ผมก็ทำมันมาจากใจ ที่มานำเสนอให้ท่านผู้ติดตามได้รับชม ชอบกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ผิดถูกณประการใดขออภัยในที่นี้ ขอเวลาของท่านเพียงน้อยนิด กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Only come out at night. When I wake up, wake up, wake up. Do, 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 Only come out at night.